เพื่อนช่างวิทย์ เลิงนกทาทุกคนเลยนะครับนะ เป็นวัดไอ้เอ้ย เสียงข่อยก็เบิดแล้วล่ะ ไมค์ทองคำ ไมค์สแตนไม่ดังนะครับ โหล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  ไม่ดังนะครับต่อเข้าเครื่องขยายเครื่องขยายจะดังจอดๆโอ้ยลืมเปิดเปิดแล้วก็ไม่ดังเหมือนเดิม เพราะอะไรรู้ไหม ไม่มีแบต ทีนี้ ไมค์พวกนี้มันต้องมีแบตนะจริงๆแล้วนะครับเพราะตัวนี้ก็คือไมค์คอนเดนเซอร์นะครับเพื่อนครับไมค์ทองคำตัวนี้เนี่ยเป็นไมค์คอนเดนเซอร์ คอนเดนเซอร์ไมค์มันต้องมีไฟเลี้ยง <coughs> โอ้ยไหวบ่นอกข่อย เอ้า เดี๋ยวเป็นว่า ไอ้ไอ้ขั้วถ่านเนี่ยมันยังไงมันเป็นยังไงแบบไหนอย่างไรหรือว่าเขามีการดัดแปลงในส่วนหรือ ในส่วนใดที่จะมีไฟเลี้ยงมาได้หรือไม่อย่างไรเราไปดูกันนะครับครับ ว้าวจนข้อเป็นเอ็นเสียงกระบอกออกเสียงเบิดหลาย หมุนน็อตออกมานะครับ <coughs> โอ้ยก็บอกออก เอ้า โอ้ย มันก็ไม่ดังละครับแบบนี้เนี่ย ไมค์คอนเดนเซอร์ ไม่มีแบต มันจะดังได้อย่างไร โอ้กูเมื่อยได้บ้านมันมีอะไรอยู่ข้างในนี้ไหมมันก็ไม่มีนะครับเพื่อนๆมันก็เป็นแค่หัวไมค์คอนเดนเซอร์ ถ้าเป็นแบบนี้มันไม่มีทางดังได้เลยนะครับเพราะว่าไมค์คอนเดนเซอร์มันต้องการไฟเลี้ยง แล้วทีนี้เราจะสามารถทำได้อย่างไร ให้ไมค์คอนเดนเซอร์ตัวนี้นี่มันใช้งานได้ เราก็ต้องหาขั้วถ่านสปริงมาใส่นะ ขั้วถ่านแล้วก็สปริงนะครับมาใส่ มาดูการ ใส่ นะครับอย่างนี้มันไม่ดังนะเพื่อนดูดูดิ นะครับเห็นไหมตัวนี้มันคือไมค์คอนเดนเซอร์นะครับไมค์คอนเดนเซอร์มันต้องใช้ไฟเลี้ยง ถ้าไมค์ dynamic ล่ะ dynamic ที่มันเป็นคอยล์เนี่ยมันไม่ต้องใช้ไฟเลี้ยงไอ้ไมค์คอนเดนเซอร์ไมค์เนี่ยมันมันต้องใช้ไฟเลี้ยงเด้อ เดี๋ยวหาสปริงมาใส่ก่อนนะครับนะ โอ้ย เพื่อนครับ นี่ก็คือ สปริงขั้วถ่าน ที่จะเอามาใส่ตรงนี้นะครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนดู ดูร่องรอยนะครับของการที่มันมีแบตอยู่แต่เดิมนะ แต่แบตมันเน่านะเห็นไหม แดงๆนั่นนะครับ <coughs> ขี้มูกตันดัง <coughs> บ่เป็นหยัง มวนคือเก่า เพื่อนๆอาจจะ สังเกตได้นะครับ แล้วทีนี้ผมจะทำให้ไอ้มันมีสปริงขั้วถ่านแล้วก็ขั้วแบตนะก่อนนะเพื่อนนะ อันข่อยเป็นหวัดปานนี้ข่อยก็ยังมักเว้าอยู่คือเก่าอยู่ได้ ก็สร้างมันต่อเนาะคนมักเว้า เสียงเพี้ยนไปก็บ่เป็นหยังเนาะเป็นแหบเสน่ห์ จัดไปไอ้สปริงขั้วถ่านเอาใส่เข้าไปในนี้ก่อนนะครับ เพื่อนๆครับ ผมก็ได้ใส่สปริงขั้วถ่านแล้ว สปริงขั้วถ่านเป็นที่เรียบร้อย ปั๊บ เห็นไหม นี่ ก็เหลือสายออกมาแบบนี้นะ ทีนี้มันก็ต้องมี R นะ แล้วก็ C R ก็สามร้อยสามสิบโอห์ม C ก็ สี่จุดเจ็ด ไมโครฟารัด หรือหนึ่งไมโครก็ได้นะ สี่จุดเจ็ด ละ ไม่เกินสิบไมโครแล้วกัน อ่าเตรียมมาเตรียมมา ตัว R แล้วก็ตัว C ต้องใส่เข้าไป ที่ส่วนของสายนี่ทำไมมัน โอ้ ต้องแกะออกก่อนนะ <laughs> แล้วก็เอาเฉพาะ สายข้างในมันนะ ซึ่งมันจะมีสองเส้นนะตัวนี้ จะมีสายข้างนอกมันชิวมันแล้วก็ภายใน inner มัน ชิวก็ลงนี่นะ เพื่อนๆชิวก็คือกาวของเขา ลงนี่เลย เห็นไหมสีดำเขาเนี่ย แล้วก็ ขั้วแบตเตอรี่ลบเนี่ยมันลงไปเลยนะ ตรงนี้นะเพื่อน จริงๆแล้วในเครื่องนี้มันต้องมีแจ็คอยู่นี่นะแต่ว่าแจ็คพอพังไปแล้วก็มีการเจาะออกมาตรงนี้แล้วเอาสายออกมานะ เจาะตรงนี้เลย เจาะเข้าไปเพื่อที่เอาสายเข้าไปข้างในเนี่ย คิดว่าน่าจะดีนะเพื่อน ค่อยๆนะ ทีนี้ก็จะเอาสายมาต่อละ มาตรงนี้นะ ในส่วนของเจ้าแจ็คนี่ กับเจ้าไม้ทองคำเนี่ย ขาสองคือสายสัญญาณนะ ขาหนึ่งขาสามแล้วก็กาวเนี่ย หนึ่ง ใช่ป่าวะ เราต้องทำให้มันถูกต้องก่อน ตามมาตรฐาน สามหนึ่งกาวกาวก็คือลงนี่สามหนึ่งกาวต่อให้มันถึงกันเลย แล้วทีนี้ตรงนี้คือขาสองคือสัญญาณจากไมค์ ต่อ R ในลักษณะแบบนี้ นี่คือขั้วบวกของ C ต่อเข้ากับ R เอามาลงจุดนี้นะ นี่มาลงจุดนี้ก่อน จัดไป นี่เลย ผมก็ได้ทำการนะครับต่อสายลงกาวไว้เรียบร้อยเลยนะครับเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เพราะว่า หัวไมค์คอนเดนเซอร์นะที่อยู่ภายในนั่นแหละ เพื่อนครับ <coughs> ว้ายเจ็บคอได้ ไมค์คอนเดนเซอร์มันจำเป็นต้องมีไฟไปเลี้ยงครับผมก็เลยเนี่ยครับผ่าน R เนี่ยเห็นไหม ไปเลี้ยงหัวไมค์ แล้วก็สัญญาณออกจากหัวไมค์ก็มี C coupling ไปอย่างนี้เลย แล้วทีนี้ก็จะทำการล็อกสายตรงนี้นะแล้วไปเข้าที่แอมป์นะครับเพื่อนครับ มันต้องมีแบบนี้ก่อนนะครับมันถึงจะดังถ้ามันไม่มีแบตมันไม่ดังนะครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆครับ เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับเพื่อน รอดบ่ข่อยนี่เสียงข่อยสิรอดบ่ไอ้ รอรอ ข่อยลืมเปิด ใช้งานได้นะครับเพื่อน โอ้ยช่วงนี้คือเสียงรอเดี๋ยวปะ อ่าช่วงนี้เสียงหล่อมากเลย เสียงหล่อเสียงหล่อ ครับ ผมอยากจะบอกเพื่อนว่านะครับในกรณีของไมค์คอนเดนเซอร์นะครับตัวนี้มันก็มีการเล่นแร่แปรธาตุแล้ว Samsung เอส เอ็ม สองหกศูนย์ เนี่ย นะครับ ทีนี้ก็มีการต่อหัวไมค์ตัวนี้เนี่ย ลงมาที่แจ็คนี่โดยตรงเลย นะครับมีการเล่นแร่แปรธาตุมีการเปลี่ยนแปลงวงจรภายใน ทีนี้ อุปกรณ์ต่างๆก็ถูกถอดออกไปรวมไปถึงแบตเตอรี่ถ่านตัวนี้นะครับ ก็ถูกถอดออกไป เละตุ่มเปะ สนิมกิน ผมก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่านะครับ <coughs> ไอ้เจ้าไมค์คอนเดนเซอร์เนี่ยมันจะต้องมีวงจร มันจะต้องมีแบตเตอรี่ นะครับ ถ้ามันไม่มีวงจรแบตเตอรี่เข้าไปเลี้ยงหัวไมค์คอนเดนเซอร์ตัวนี้มันจะไม่ดังเลยนะครับ เช็คเช็ค ถ้าเอา แบตเตอรี่ออกจบเลยนะครับไม่ดังครับไม่จมูก ใช้งานได้ มันเป็นแบบนั้นครับเพื่อนๆครับ มันไม่เหมือนพวกไมค์ dynamic นะครับ ไอ้พวกไมค์ dynamic ไอ้ที่มันเป็นคอยๆเป็นคอยเป็นเหมือนลำโพงน่ะไอ้พวกนั้นน่ะมันดังได้ แต่ว่าตัวนี้ครับต้องมีไฟเลี้ยงนะครับ ช่างวิทย์เลิงนกทาก็เล่าให้เพื่อนฟังนะครับว่าไมค์คอนเดนเซอร์ ต้องมีไฟเลี้ยงนะครับนะ ช่างวิทย์เลิงนกทาก็คงจะต้อง จบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับไมค์เชื่อมจิตตัวนี้ก็จบแล้วไมค์ทองคำเชื่อมจิต นะครับ จบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไป ซ่อมไมค์ทองคำเชื่อมจิตจบแล้ว สวัสดีครับ ไฟฟ้ากระดับสองชั่วโมงพี่น้องเอ้ย มาอัดต่อตอนมันมืดนี่แหละ สวัสดีครับ